โอเคก็สวัสดีทุกท่านทุกคนด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวิดีโอนี้ตามหัวข้อเลยนะครับผมรีวิวแอป Octopus หลังจากเกม Free Fire อัปเดตตอนนี้มีหลายเคสนะครับที่เข้ามาสอบถามนะผมก็เลยมาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับเนื่องจากว่าผมก็ไม่ค่อยได้ใช้แอปพลิเคชันเมาส์และคีย์บอร์ดในการเล่นเกมสักเท่าไหร่ส่วนมากผมทำเป็นแนวทางเฉยๆนะครับผมก็เลยมาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนื่องจากว่าในตัวของเกมได้อัปเดตไปน่าจะสองอาทิตย์ที่แล้วที่มีการแจ้งให้อัปเดตในส่วนของเกมแล้วทีเนี้ยในส่วนของตัวแอป Octopus นะครับตอนนี้มันอัปเดตไปแล้วหนึ่งรอบนะซึ่งอัปเดต Android สิบ ไปอัปเดตเป็น Support Android สิบเอ็ด นะครับแต่ว่าพอจะไปใช้จริงๆนะครับตอนนี้มือถือในส่วนของ Android สิบเอ็ด ส่วนมากจะมีปัญหานะครับส่วนที่ยังเล่นได้อยู่จะมี Android เก้า และก็ Android สิบ ที่ยังสามารถเล่นได้ระดับหนึ่งในส่วนของระบบ Android สอง รุ่นนะครับเก้า กับ สิบ แต่ว่าในส่วนของ สิบเอ็ด เหมือนจะมีปัญหานะครับนิดนึงแล้วทีนี้นะครับเกมอัพแต่แอปไม่อัพเกิดอะไรขึ้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมเดี๋ยวกดเข้าไปในส่วนของแอปพลิเคชันกันนะครับตอนนี้ผมเข้ามาถึงจะต่อเมาส์และคีย์บอร์ดไว้แล้วนะครับผมก็จะใช้เป็นในส่วนของ OTG แบบเป็นชุดนะครับเข้าสองออกหนึ่งแล้วก็มีไฟเลี้ยงนะครับผมว่าหลายคนน่าจะใช้รุ่นนี้กัน Octopus สามารถ Connect แล้วก็ใช้ได้เลยนะครับถ้าอุปกรณ์ไม่พังนะลองตรวจเช็คดีๆก่อนแล้วกันเปิด OTG อะไรเสร็จลองขยับเมาส์ดูนะครับมันจะเป็นสีดำแบบนี้โอเคพอเข้ามาถึงตรงนี้แล้วกดเข้าไปที่เปิดเกมในส่วนของใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่การเปิดเกมนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบเสียตังค์หรือแบบฟรีนะครับเราต้องมากด continue play with Octopus นะครับตรงนี้กดเข้าไปนะครับพอมาถึงตรงนี้หากใครยังไม่ได้ซื้อมันก็จะขึ้นมาแบบนี้ให้นะครับก็ให้เรากดว่าไม่สนใจแอปมันจะเด้งเข้ามาที่หน้าเกมนะครับแล้วก็ลองกดเข้าไปดูผมจะเล่นเป็น ไอ ดี แบบผู้มาเยือนนะครับถ้าเกิดใครเข้ามาแล้วโดยไม่ต่อเมาส์และคีย์บอร์ดตอนหน้าแรกมันจะค้างๆนะครับค้างแบบนี้นะแล้วมันก็จะเด้งออกอันนี้คือปัญหานะครับพอเรา เข้าไปในส่วนของตัวเกมแล้วยังไปไม่ถึงไหนเลยครับมันก็เด้งออกแบบนี้เดี๋ยวลองเข้าไปใหม่อีกรอบหนึ่งกด continue play with Octopus ไปนะครับก็จะขึ้นมากดคำว่าไม่สนใจเช่นเคยนะโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าจะสามารถใช้ได้ไหมนะสาเหตุหลักเลยที่เด้งนะครับเนื่องจากว่าฟังก์ชันบางตัวของแอปพลิเคชันตัวนี้ยังไม่ได้ถูกอัปเดตสิ่งที่เราต้องทำคือรออย่างเดียวคือเราทำอะไรไม่ได้นะครับเนื่องจากว่าเราเขียนแอปไม่เป็นดูโค้ดไม่เป็นนะครับเราก็ต้องรอในส่วนของผู้พัฒนาแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับให้เขามาแก้ไขนะครับในส่วนของโค้ดหรือในส่วนของแอปของเขานั่นเองนะครับผมเขาก็จะมีการอัปเดตผ่าน Play Store นะครับเช่นเคยกดเข้ามาดูบ่อยๆแล้วกันนะครับในส่วนนี้เนื่องจากว่าระบบ Android ตอนนี้มันมาถึง Android สิบเอ็ด แล้วนะครับเกมทุกเกมนะครับตอนนี้ก็ทยอยอัปเดตขึ้นไปเรื่อยๆเพื่อจะ support ในส่วนของระบบ Android แอปพลิเคชันไหนที่ ไม่อัปเดตนะครับตามบางฟังก์ชันก็อาจจะใช้ไม่ได้ มันก็จะเกิดปัญหาเช่นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปเปิดเกมอื่นขึ้นมาดูเพิ่ม Among Us เข้าไปแล้วกัน ผมจะลองเข้าไปในส่วนของเกม Among Us โอเคนะครับ ในส่วนของเกม Among Us นะครับผมนี่ก็สามารถเข้ามาเล่นได้เลยนะครับ Among Us แต่ผมวิ่งไม่ได้ว่ะเพราะว่าผมยังไม่ได้ดึงปุ่มลงมา เอ้าผมโดนเตะออกเฉย เพื่อนทำไมใจร้ายจังกับเพื่อนเข้าใหม่ก็ได้ นี่นี่นี่มันไงล่ะ วิ่งกันฉูดเลย เกมอื่นมันเล่นได้นะครับ เพราะว่าเกมอื่นมันก็ยังไม่ได้อัปเดต มันก็เลยวิ่งวิ่งได้ ในส่วนของอ่าเมาส์ถ้าเราจะซ่อนมันก็แค่ดึงปุ่มตัวนี้นะครับ ผมเรียกว่าปุ่ม sync คนอื่นเรียกว่าอะไรไม่รู้ กดเครื่องหมายถูกแล้วก็คลิกขวาหายไปแล้วนะครับผม ในส่วนของเกมอื่นเล่นได้นะ ผมไม่แน่ใจว่า Slam Dunk ยังเล่นได้อยู่หรือเปล่านะครับ ถ้าเกมยังไม่อัปเดตก็น่าจะเล่นได้อยู่เนาะ ก็ลองไปใช้งานกันดูนะครับ ในส่วนของวิดีโอนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผม ถ้าเกิดว่าใครใช้ Realme ซี สาม อยู่นะครับ หรือรุ่นอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Oppo Vivo หรือรุ่นไหนๆนะครับที่เคยเล่นได้นะ ก็อย่าเพิ่งตกใจนะครับ เนื่องจากว่าเกม Free Fire มันได้อัปเดตไป แล้วแอปพลิเคชันตัว Octopus นะครับยังไม่ได้อัปเดตตามนะ ต้องรอผู้พัฒนาในการอัปเดตก่อนนะครับ หาแอปตัวอื่นมารองรับก่อนแล้วกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Shooting Pass Panda แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมคิดว่านะครับในส่วนของ Panda น่าจะเล่นได้นะ เพราะว่า Panda มัน on ทับเกมไปเลยนะครับ มันไม่ได้เปิดเกมขึ้นมาแล้วก็อัปเดตไปพร้อมกันกับตัวเกมนะ น่าจะใช้ได้นะ อันนี้เป็นความเข้าใจของผมเองนะครับ หากมีตรงไหนที่ผิดพลาดนะครับ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับสำหรับคนที่เข้ามาแล้วดูเฮ้ยมันดูแล้วมันไม่ถูกต้องนะประมาณนี้นะครับผม ผมต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะครับ ก็หากมีคำพูดใดที่อาจจะฟังไม่เข้าหูมีภาพที่ดูไม่เข้าตาต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยสำหรับวิดีโอนี้ลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ